สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพริมสุทธิพรบุญช่วยในรายการ Global Village รายการที่จะพาคุณไปเปิดโลกในมุมมองใหม่ที่แตกต่างค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงเทศกาลกินเจ ซึ่งถือเป็นเทศกาลที่สำคัญอีกเทศกาลหนึ่งของชาวไทยเชื้อสายจีน รวมถึงชาวจีนที่อาศัยอยู่ทั่วโลกค่ะ รายการของเราจึงขอนำเสนอเรื่องราวที่น่ารู้เกี่ยวกับการกินเจ รับรองว่าคุณผู้ชมจะได้เพลิดเพลินไปกับเรื่องที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนตลอด 30 นาทีนี้ค่ะ เริ่มกันที่ช่วงแรกของรายการใน The Villager ค่ะ ในตอนนี้ใครหลายๆ คนก็คงเตรียมตัวที่จะร่วมถือศีลกินเจตามเทศกาลที่จะเริ่มขึ้นในสัปดาห์หน้าแล้วนะคะ แต่ก็คงมีไม่กี่คนที่จะรู้ว่าเทศกาลกินเจมีที่มาที่ไปอย่างไร และทำไมเราถึงต้องกินเจกันในช่วงเวลานี้ของทุกๆ ปี ไปค้นหาคำตอบของคำถามที่ว่านี้พร้อมๆ กันเลยค่ะ
เทศกาลกินเจหรือจิ่วหวงเย่เป็นเทศกาลเก่าแก่ของจีนที่ปฏิบัติสืบต่อกันมากว่า 400 ปีมาแล้ว โดยจะมีขึ้นในระหว่างวันขึ้น 1 ค่ำถึงขึ้น 9 ค่ำเดือน 9 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ 15-21 ตุลาคม และถึงแม้ประเพณีการกินเจจะเริ่มขึ้นในจีน แต่ในปัจจุบันประเทศที่ยังคงมีการกินเจกันอย่างแพร่หลายนั้น กลับเป็นประเทศที่มีชาวจีนพ้นทะเลอาศัยอยู่หนาแน่น ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ มาเลเซีย ไทย หรือประเทศที่นับถือศาสนาพุทธแบบมหายาน เช่นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน ฮ่องกง และภูฏาน สำหรับที่มาของเทศกาลกินเจนั้น มีตำนานเรื่องเล่าอยู่หลายกระแส โดยตำนานที่แพร่หลายมากที่สุด กล่าวกันว่าการกินเจของชาวจีน มีที่มาจากการรำลึกถึงการเสียสละของเหล่านักรบหงี่หัวท้วง กองกำลังทหารชาวบ้านของจีนฮั่น ที่ต่อสู้ต้านทานกองทัพแมนจู โดยเล่ากันว่าในยุคนั้น ฝ่ายแมนจูมีปืนไฟของตะวันตกที่ฝ่ายจีนฮั่นไม่มี นักรบหงี่หัวท้วงเหล่านี้ จึงประกอบพิธีกรรมนุ่งขาวห่มขาว ถือศีลไม่กินเนื้อสัตว์และผักที่มีกลิ่นฉุน รวมถึงบริกรรมคาถาตามความเชื่อของชาวจีน เพื่อให้มีอิทธิฤทธิ์ป้องกันปืนไฟและเพิ่มพลังในการต่อสู้ แต่ก็ไม่ประสบผล ในที่สุดนักรบหงี่หัวท้วง ก็ได้พ่ายแพ้ให้แก่กองทัพแมนจู และเหล่าผู้นำทั้ง 9 คนถูกประหารชีวิตทั้งหมดชาวจีนฮั่นจึงร่วมกันรำลึกถึงบุญคุณของนักรบชาวบ้านเหล่านี้ ด้วยการถือศีลกินผักในเดือน 9 เป็นเวลา 9 วัน ซึ่งกลายเป็นประเพณีปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้สำหรับชาวพุทธนิกายมหายาน การถือศีลกินเจ นุ่งขาวห่มขาว และงดเว้นจากการเบียดเบียนทั้งปวง ยังถือเป็นการถวายสักการะแด่พระพุทธเจ้า7พระองค์ และพระมหาโพธิสัตว์อีก2พระองค์ รวมเป็น9พระองค์ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือดาวนพเคราะห์ทั้ง9อีกด้วย ซึ่งกลายเป็นที่มาของชื่อเทศกาลกินเจในภาษาจีน หรือจิ่วหวงเย่ ซึ่งแปลว่าเทพเจ้า9พระองค์ สำหรับการกินเจในประเทศไทย เชื่อกันว่าเป็นธรรมเนียมของชาวจีนพ้นทะเลที่อพยพเข้ามาตั้งรกราก และพกพาความเชื่อเกี่ยวกับการนับถือเจ้าแม่กวนอิมเข้ามาด้วย เนื่องจากเจ้าแม่กวนอิมเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตากรุณา การกินเจละเว้นการเอาชีวิตสัตว์ จึงถือเป็นการสักการะบูชาทั้งพระพุทธเจ้า และเจ้าแม่กวนอิมไปด้วยในคราวเดียวกัน
ระหว่างการกินเจตลอดระยะเวลา 9 วันนั้นมีหลักปฏิบัติ 10 ข้อที่ผู้กินเจต้องยึดถือ ซึ่งบางข้อได้รับการอนุโลมและอนุญาตให้ละเว้นได้ในปัจจุบันค่ะ เนื่องจากยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป 10 ข้อที่ว่านี้มีอะไรบ้างไปติดตามได้เลยค่ะ หลักปฏิบัติสำหรับการกินเจมีอยู่มากมายหลายข้อค่ะ แต่โดยรวมแล้วมี 10 ข้อหลักที่ทุกคนต้องปฏิบัติระหว่างการกินเจตลอดระยะเวลา 9 วัน เริ่มกันที่ข้อแรกนะคะ ก็คือการงดกินผักฉุน หรือผักที่มีกลิ่นแรง 5 ชนิด ได้แก่กระเทียม หัวหอมทุกชนิด หลักเกียว ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับหัวกระเทียมแต่เล็กกว่า รวมถึงกุ้ยช่าย และใบยาสูบ เนื่องจากผักเหล่านี้เป็นผักที่มีกลิ่นรุนแรง มีผลให้โทษ ทำลายพลังธาตุในร่างกาย เป็นเหตุให้อวัยวะหลักสำคัญภายในทั้ง 5 ทำงานไม่ปกติค่ะ ข้อที่ 2 ก็คือการงดกินเนื้อสัตว์เพราะเป็นบาป ข้อที่ 3 ไม่ควรกินอาหารรสจัด เพราะอาจเกิดผลที่ไม่ดีต่อสุขภาพ โดยอาหารรสจัดในที่นี้ไม่ใช่แค่รสเผ็ดอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมถึงหวานหรือเค็มมากเกินไปอีกด้วย ข้อที่ 4 ต้องกินอาหารที่คนกินเจด้วยการปรุง แต่ข้อนี้อาจได้รับการยกเว้นในปัจจุบันค่ะ เนื่องจากสภาวะการที่อาจจะไม่เอื้ออำนวยมากนัก ดังนั้นสำหรับผู้ที่กินเจสมัยใหม่สามารถกินอาหารเจที่ผู้ปรุงไม่ได้กินเจก็ได้ แต่ถ้าใครที่เคร่งครัดมากๆ ก็ยังคงปฏิบัติตามข้อนี้อยู่เหมือนเดิมค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ถ้วยชามจะต้องไม่ปนกันระหว่างผู้ที่กินเจกับผู้ที่กินอาหารปกติ ซึ่งสำหรับผู้ที่กินเจจะต้องแยกภาชนะของตัวเองออกจากคนอื่นอย่างเด็ดขาด และถือเป็นธรรมเนียมที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดค่ะ ข้อที่ 6 ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ข้อที่ 7 แต่งกายด้วยชุดขาว แต่ข้อนี้ขึ้นอยู่กับหลักปฏิบัติของแต่ละคนนะคะ เพราะหากไม่สะดวกก็อาจสวมใส่เสื้อผ้าตามปกติได้ข้อที่ 8 พูดจาไพเราะ ซึ่งประกอบไปด้วยไม่พูดเท็จ ไม่พูดยุแหย่ และไม่พูดเพ้อเจ้อ ข้อที่ 9 งดดื่มสุราและของมึนเมา และข้อที่ 10 ห้ามดับตะเกียงทั้ง 9 ดวง ซึ่งตามความเชื่อของชาวจีนนั้นที่สถานที่กินเจ จะมีการประดับดอกไม้ตั้งโต๊ะบูชา วางกระถางธูปและตั้งเครื่องเจต่างๆ นอกจากนี้ก็จะจุดโคม 9 ดวง ซึ่งจะต้องจุดไว้ทั้งกลางวันและกลางคืนไปโดยตลอดเวลา 9 วัน ถ้าดับโคมไฟดวงใดดวงหนึ่งก็จะถือว่าไม่เป็นสิริมงคล และไม่ครบถ้วนพิธีการกินเจค่ะ ส่วนช่วง Onwards วันนี้เราจะไปดูกันว่าตัวอักษรจีนที่อยู่บนธงสีเหลืองที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ของการกินเจ มีความหมายว่าอย่างไร ติดตามได้จากช่วง Onwards ค่ะ คำที่เราเห็นอยู่บนธงเจ ซึ่งเป็นตัวหนังสือสีแดง อ่านว่าใจหรือเจค่ะ หมายถึงของไม่มีคาว ซึ่งสาเหตุที่ต้องใช้ตัวอักษรสีแดงนั้นก็เพราะเป็นสีแห่งความเป็นสิริมงคล ส่วนสีพื้นสีเหลืองนะคะ หมายถึงสีแห่งผู้ทรงศีล สีของผู้ละกิเลส และเป็นสีของศาสนาพุทธ เพื่อเตือนสติให้ผู้กินเจไม่กินเนื้อสัตว์ เป็นการเจริญเมตตา การปฏิบัติธรรมรักษาศีล โดยตั้งอยู่บนหลักธรรม2ประการ ก็คือการไม่เบียดเบียนผู้อื่น และการไม่เบียดเบียนตนเอง โดยไม่รับประทานสิ่งที่ทำลายสุขภาพร่างกายให้ทรุดโทรมนั่นเองค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าห้ามพลาดเพราะเรามีเรื่องราวของการรับประทานมังสวิรัติในรูปแบบอื่นๆ จากนั้นเราจะไปทำความรู้จักกับพิธีม้าทรงที่จัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตกัน ในช่วงต่อไปของรายการ Global Village ค่ะ กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Global Village ในช่วง The Cultural Square ค่ะ การไม่บริโภคเนื้อสัตว์เป็นวัฒนธรรมที่มีอยู่ทั่วโลก ไม่เพียงแต่การกินเจเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีการรับประทานอาหารมังสวิรัติหลากหลายรูปแบบอีกด้วย เราจะไปดูกันค่ะว่าการรับประทานมังสวิรัติแต่ละแบบมีข้อห้ามและแตกต่างจากการกินเจอย่างไรค่ะ
การรับประทานมังสวิรัติซึ่งแปลตรงตัวว่าการงดเว้นเนื้อสัตว์เป็นวัฒนธรรมที่พบได้ในทุกมุมโลกและมีมาอย่างยาวนานแทบจะเรียกได้ว่าเท่าๆกับช่วงเวลาที่มนุษย์เริ่มรับประทานเนื้อสัตว์และดูเหมือนจะยิ่งได้รับความนิยมมากขึ้นในปัจจุบันซึ่งคนจำนวนมากหันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพและอาหารการกินมากขึ้น การรับประทานอาหารมังสวิรัติอาจจะมาจากความเชื่อและข้อปฏิบัติตามหลักศาสนา เช่นพระของศาสนาพุทธมหายานบางนิกาย หรือชาวฮินดูส่วนใหญ่ที่ไม่รับประทานเนื้อสัตว์ทุกชนิดจากความเชื่อในเทพเจ้า หรือมาจากเหตุผลและข้อจำกัดด้านสุขภาพ อาหารมังสวิรัติจึงแยกย่อยเป็นหลากหลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้ที่รับประทานการรับประทานมังสวิรัติแบบเคร่งครัดที่สุดก็คือลัทธิวีแกน ซึ่งจะไม่บริโภคเนื้อสัตว์รวมถึงผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นนม ไข่ หรือแม้แต่น้ำผึ้ง ซึ่งจะคล้ายกับการกินเจ หรือที่เรียกว่ามังสวิรัติแบบพุทธ เพียงแต่ไม่ห้ามการรับประทานผักที่มีกลิ่นฉุนต่างๆ อย่างไรก็ตามการรับประทานอาหารแบบวีแกนไม่เป็นที่นิยมในโลกตะวันตกเท่ากับมังสวิรัติแบบที่เรียกว่า Lacto-Ovo Vegetarianism หรือมังสวิรัติที่งดเว้นเฉพาะเนื้อสัตว์แต่บริโภคผลิตภัณฑ์นม ไข่ และน้ำผึ้งตามปกติ โดยบางคนอาจเลือกรับประทานเฉพาะไข่หรือรับประทานเฉพาะผลิตภัณฑ์นมก็ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีลัทธิการงดเว้นเนื้อสัตว์แบบอื่นๆที่อาจไม่เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายนักไม่ว่าจะเป็นลัทธิบริโภคอาหารสดหรือ raw food vegetarianism ซึ่งคล้ายกับอาหารวีแกนเพียงแต่จะรับประทานอาหารทุกชนิดโดยไม่ผ่านการปรุงที่มีความร้อนเกิน 48 องศาเซลเซียสหรือลัทธิบริโภคผลไม้ที่รับประทานเฉพาะผลไม้และผักที่สามารถเก็บเกี่ยวได้โดยไม่ทำอันตรายต้นไม้เท่านั้น สำหรับอาหารมังสวิรัติที่เน้นเหตุผลเพื่อสุขภาพและต้านทานโรคที่เป็นที่รู้จักกันดีก็คืออาหารแบบแมคโครไบโอติกที่เป็นที่นิยมในหมู่ผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ต้องการบำบัดด้วยวิธีธรรมชาติอาหารแมคโครไบโอติกจะเป็นอาหารมังสวิรัติประเภทที่เน้นการกินธัญพืชเป็นหลักร่วมกับผักผลไม้และอาหารที่ผ่านการปรุงและแปรรูปน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ส่วนอาหารมังสวิรัติสำหรับผู้รักสุขภาพอีกประเภทที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากก็คือสัตวิกไดเอทหรืออาหารแบบโยคะตามตำรับอายุรเวทซึ่งเน้นการรับประทานธัญพืชผักผลไม้ถั่วน้ำผึ้งและผลิตภัณฑ์นมอย่างโยเกิร์ตและชีสโดยเชื่อกันว่าการรับประทานอาหารเหล่านี้ควบคู่ไปกับการฝึกสมาธิและการเล่นโยคะเป็นประจำจะสร้างสมดุลให้แก่ร่างกายและทำให้สุขภาพแข็งแรง
หากพูดถึงการเฉลิมฉลองเทศกาลกินเจคงไม่มีใครไม่รู้จักการฉลองเทศกาลถือศีลกินผักที่จังหวัดภูเก็ตของประเทศไทยค่ะ ซึ่งหนึ่งในประเพณีที่เป็นที่กล่าวขานมากที่สุดก็คือพิธีม้าทรงที่เป็นพิธีที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก เราจะไปทำความรู้จักกันค่ะว่าพิธีม้าทรงคืออะไร และมีที่มาที่ไปอย่างไรค่ะ
ม้าทรงคือหนึ่งในพิธีกรรมอันโด่งดังและลี้ลับของเทศกาลถือศีลกินผักในจังหวัดภูเก็ตหรือที่ตามท้องถิ่นอื่นๆเรียกว่าเทศกาลกินเจ ม้าทรงคือคำเรียกแทนร่างทรงของเทพเจ้าตามตำนานเล่าว่าผู้ที่จะเป็นม้าทรงนั้นพระจีนหรือเทพเจ้าจะเลือกบุคคลที่สิ้นอายุขัยแล้วแต่ยังมีคุณงามความดีจึงมีความประสงค์ให้ผู้นั้นสืบชะตาต่ออายุให้ยืนยาวออกไปจึงลงมาประทับในร่างของบุคคลดังกล่าวหรือจะลงมาประทับในร่างของบุคคลที่สืบเชื้อสายม้าทรงจากบรรพบุรุษ นอกจากนี้ร่างทรงยังถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญมากแม้จะอาศัยอยู่ไกลเพียงใดแต่อาการของคนที่จะเป็นม้าทรงนั้นจะแสดงออกมาเองเหมือนกันคือมีอาการสั่นตบโต๊ะและหัวเราะเสียงดังลั่นราวกับนักรบจีนสมัยโบราณหรืออาจมีอาการสั่นศีรษะเล็กน้อยในกรณีที่เทพองค์นั้นเป็นผู้หญิง และหลังจากนั้นผู้ที่ได้รับเลือกเป็นม้าทรงก็จะต้องรักษาความสะอาดของร่างกายรวมถึงวิถีชีวิตของความเป็นอยู่โดยไม่รับประทานเนื้อสัตว์ต้องรับประทานผักอย่างเดียวและต้องไปปฏิบัติกิจกรรมทำงานให้กับศาลเจ้าเป็นประจำ สำหรับการแสดงอภินิหารของม้าทรงนั้นถือเป็นสิ่งที่ได้รับการกล่าวขานมากที่สุดและเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนจากมาเลเซีย สิงคโปร์ ไต้หวันและฮ่องกงเดินทางมาร่วมชมการแสดงอภินิหารของร่างทรง โดยขณะที่เทพเจ้าจีนเข้าทรงนั้นม้าทรงจะคว้าอาวุธคู่กายอาทิดาบจีน ง้าว ขวาน มีด เหล็กแหลม งาช้าง ก้านร่ม เชิงเทียนหรือลูกตุ้มเหล็กออกมาร่ายลำ ฟาดฟันหรือทิ่มแทงร่างกายตนเอง เช่น แก้ม ลิ้น แขน หน้าอก หลัง และสีข้าง ซึ่งการแสดงอภินิหารนั้นก็จะเกิดขึ้นพร้อมกับการเดินขบวนของม้าทรง หรือที่เรียกว่าแห่พระไปรอบเมือง สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นพระจีนเล่าว่าเป็นการกระทำของเทพเจ้า ซึ่งม้าทรงไม่รู้สึกตัวใดๆทั้งสิ้น และไม่มีความเจ็บปวด ซึ่งหลังจากเทพเจ้าจีนออกจากการเข้าทรงแล้ว ร่างม้าทรงจะมีร่องรอยบาดแผลอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น และจะค่อยๆหายไปเอง โดยใช้ยันปิดไว้ หรือร่างทรงบางคนนำเถ้าขี้ธูปอุดรูที่แก้มจากการแทงนั้น บาดแผลก็จะหายสนิทอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งนี้การเข้าทรงของเทพเจ้าจีนถูกเชื่อกันว่าจะสามารถช่วยขจัดปัดเป่าทุกข์ร้อน รักษาโรคภัยไข้เจ็บ บันดาลความสุขความเจริญรุ่งเรืองในการประกอบอาชีพ และอำนวยความเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้ที่เคารพเลื่อมใสนั่นเอง
สำหรับ Global Dish วันนี้ค่ะ ความนิยมในการกินเจที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆปีทำให้ในปัจจุบันมีการคิดค้นอาหารและเครื่องปรุงต่างๆ มากมาย ที่สามารถนำมาทำอาหารเจได้หลากหลายรูปแบบ แต่สิ่งที่ใครหลายๆ คนอาจจะนึกไม่ถึงว่าสามารถปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นอาหารเจได้ นั่นก็คือปลาร้าเจนั่นเองค่ะ
ในช่วงเทศกาลกินเจของทุกปีร้านค้าต่างๆ มักสรรหาวัตถุดิบเครื่องปรุงหลากหลายชนิดที่เป็นเวอร์ชั่นเจออกมาขายกันอย่างคึกคักค่ะ เพื่อที่จะช่วยสร้างสีสันให้กับอาหารเจที่มักถูกมองว่าจืดชืดน่าเบื่อ โดยอาหารเจเหล่านี้หลายอย่างแทบไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นอาหารเจได้ ไม่ว่าจะเป็นหมูเจ ไก่เจ กุ้งเจ เครื่องในเจ แฮมเจ ไส้กรอกเจ หรือแม้กระทั่งน้ำปลาและกะปิเจ รวมไปถึงนวัตกรรมล่าสุดอย่างปลาร้าเจค่ะ อันที่จริงปลาร้าเจก็ไม่ใช่ของแปลกใหม่แต่เป็นเครื่องปรุงรสที่พัฒนามาจากถั่วหมักหรือมิโซะของญี่ปุ่น โดยมีวัตถุดิบหลักก็คือถั่วเหลืองค่ะ แต่แทนที่จะหมักถั่วกับเกลือเพียงอย่างเดียว เหมือนมิโซะหรือเต้าเจี้ยวตามปกติ ปลาร้าเจจะเพิ่มรำข้าวและข้าวคั่ว ซึ่งก็เป็นเคล็ดลับในการหมักปลาร้าลงไปด้วย ทำให้ได้กลิ่นและรสชาติที่เหมือนปลาร้าจริงๆนอกจากนี้ปลาร้าเจบางสูตรยังใส่สับปะรดลงไปหลังหมักถั่วประมาณ 20 วัน เพื่อให้ได้รสชาติกลมกล่อมยิ่งกว่าปลาร้าปกติอีกด้วยค่ะ นอกจากปลาร้าเจจะทำให้ผู้ถือศีลกินเจสามารถเลือกกินอาหารได้หลากหลายมากขึ้นแล้วนะคะ ปลาร้าถั่วเหลืองสูตรนี้ยังมีประโยชน์กว่าปลาร้าปกติหลายเท่า โดยอุดมไปด้วยโปรตีนชั้นดีจากถั่วเหลือง แคลเซียม และไอโซฟลาวอน ซึ่งก็มีสรรพคุณลดการเกิดมะเร็งนอกจากนี้ปลาร้าเจยังทำกินเองได้ง่าย โดยใช้เวลาหมักเพียง 1-2 เดือน ซึ่งก็น้อยกว่าปลาร้าปกติมาก ที่สำคัญยังสะอาดปลอดภัยกว่าปลาร้าที่ทำจากปลาสดๆอีกด้วยค่ะ
ไปพักกันอีกครั้งค่ะ ช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนวัตกรรมการผลิตโปรตีนเกษตร ในช่วงต่อไปของรายการ Global Village ค่ะ กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Global Village ในช่วง The Warehouse ค่ะ หากพูดถึงความก้าวหน้าของการกินเจ สิ่งที่หลายคนนึกถึงก็คงหนีไม่พ้นการนำเนื้อสัตว์เทียม หรือที่เรียกว่าโปรตีนเกษตรมาใช้ในการประกอบอาหารค่ะ และทำให้อาหารเจมีความหลากหลายน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้เราจะไปดูกันว่าโปรตีนเกษตรที่ว่านี้มีที่มาที่ไปอย่างไร ติดตามได้ในช่วง Warehouse ค่ะ
โปรตีนเกษตรหรือเนื้อสัตว์เทียมมีวัตถุดิบหลักมาจากแป้งถั่วเหลืองพร่องไขมัน 100% ซึ่งผ่านกรรมวิธีสกัดและแปรรูปด้วยเครื่องจักรซึ่งมีลักษณะเฉพาะที่เรียกว่าเครื่อง Extruder เครื่อง Extruder ที่ว่านี้ถือเป็นนวัตกรรมผลิตโปรตีนเกษตรสำคัญที่ทำให้โปรตีนเกษตรออกมามีหน้าตาต่างๆนานาก่อนที่ผลผลิตที่ได้จะถูกส่งเข้าเครื่องอบเพื่อทำให้โปรตีนเกษตรมีความแห้งและสามารถเก็บรักษาไว้ได้นาน โดยข้อดีของโปรตีนเกษตรที่ว่านี้ทำให้อาหารดังกล่าวเป็นที่นิยมของนักเดินทางไกลเพราะนอกจากจะเก็บไว้ได้เกิน1ปีแล้วมันยังเป็นโปรตีนที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและมีราคาถูกกว่าเนื้อสัตว์ตามท้องตลาดอีกด้วย สำหรับความคิดริเริ่มในการพัฒนาโปรตีนเกษตรในเมืองไทยสามารถย้อนกลับไปได้เมื่อปีพ.ศ. 2512 โดยศาสตราจารย์อมรภูมิรัตน์ผู้ริเริ่มโครงการดังกล่าวได้รับความร่วมมือจากสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อคิดค้นวิธีการแก้ไขปัญหาการขาดสารอาหารของเด็กไทยโดยเฉพาะในเด็กอ่อนและเด็กวัยเรียนตามชนบท โดยโครงการนี้ใช้เวลากว่า 6 ปีจึงสามารถคิดค้นโปรตีนเกษตรสูตรต่างๆประมาณ 30 ชนิด ทั้งนี้โปรตีนเกษตรในยุคเริ่มต้นใช้กระบวนการผลิตที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อนด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีพื้นฐานผสานกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางอาหารอีกทั้งยังใช้วัตถุดิบได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากถั่วเขียวซึ่งเป็นผลพลอยได้จากโรงงานทำวุ้นเส้นตลอดจนโปรตีนจากถั่วลิสงงาเมล็ดทานตะวันและข้าว อย่างไรก็ตามการผลิตด้วยวิธีดังกล่าวทำให้ได้ผลผลิตที่ล่าช้าไม่เพียงพอต่อความต้องการทำให้นักวิชาการต้องนำเครื่อง Extruder เข้ามาใช้ผลิตแทนเพื่อช่วยให้สามารถประหยัดเวลาในการเพิ่มปริมาณผลผลิตในระยะเวลาที่สั้นลง ด้วยความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวทำให้วัตถุดิบที่นำไปใช้ต้องเปลี่ยนมาเป็นชนิดแห้งเป็นผงละเอียดไร้ไขมันและนั่นก็คือที่มาของการใช้แป้งถั่วเหลืองเป็นวัตถุดิบหลักในปัจจุบัน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เริ่มนำโปรตีนเกษตรออกมาขายครั้งแรกตามร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของสถาบันอาหารตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2523 ก่อนที่ผลิตภัณฑ์นี้จะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่ของนักกินเจและได้มีการขยายการวางจำหน่ายไปสู่ร้านค้าและร้านอาหารต่างๆทั่วประเทศในเวลาต่อมา
หมดเวลาสำหรับ Global Village สัปดาห์นี้แล้วค่ะ สัปดาห์หน้าเรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย แล้วกลับมาติดตามกันนะคะว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร แล้วกลับมาพบกับพริมสุทธิพรบุญช่วยในรายการ Global Village ได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลา 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งทาง Voice TV และทาง www.voicetv.co.th สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ